สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert รายการที่เราจะมาติดตามข่าวสารฮิปฮอปรายวันกับผมริวล้อ AKA ยังอีก โดยหลังจากที่เรารายงานไปนะฮะว่า Lil Reese ของเรานะถูกยิง แล้วก็ถูกรุมกระทืบ งานนี้ฮะมีคนหนึ่งที่ต้องดีใจมีความสุขอย่างแน่นอน คนคนนั้นคือเทคาชิ 6ix9ine พี่หัวรุ้งของเรา เรื่องนี้เนี่ยทำให้เขากลับมาจากการเงียบหายไปจากโลกอินเทอร์เน็ตเป็นเวลานานมากๆเลยนะ แล้วเขามีอะไรจะพูดอย่างแน่นอน เรื่องราวจะเป็นมายังไง ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ แล้วถ้าใครไม่รู้นะฮะสองคนนี้เนี่ย Lil Reese กับเทคาชิ 6ix9ine เนี่ยเขาเคยมีเรื่องกันมา ตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหาคมปีที่แล้วฮะที่ Lil Reese เนี่ยออกมาเตือน 6ix9ine บอกว่าอย่าห้าวในอินเทอร์เน็ตให้มากนัก และ 6ix9ine ฮะด้านไปโพสต์คลิปของ Lil Reese สมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นและโดนรุมกระทืบขี้แตกอยู่ที่ชิคาโก งานนี้ก็มีข่าวคาขู่จะฆ่าไลฟ์สดเอาปืนขู่กันนู่นนี่นี่นั่น เรื่องราวฮาฮามากมายฮะ ก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะเงียบหายกันไป และณตอนนั้นนะทุกคนก็คิดว่า Lil Reese เนี่ยจะต้องจัดการออกมายิง 6ix9ine อย่างแน่นอน แต่ในวันนี้ฮะ Lil Reese ของเราดันออกมีข่าวเอาโดน caught lacking ฮะ Lil Reese ของเราเนี่ยไปขโมยรถชาวบ้านฮะ แล้วก็โดนเจ้าของรถเนี่ยยิงสาหัสแถมโดนรุมกระทืบอีกมีคลิปออกมา งานนี้ 6ix9ine ก็ปล่อยไม่ได้ฮะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้มีเรื่องราวไม่ได้ออกมาพูด ไม่ได้ออกมาคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมานานแล้วก็ตามนะ 6ix9ine ของเราตัดสินใจจะกลับมาโดยการออกมาคอมเมนต์ฮะใต้โพสต์ของ DJ Akademiks เพื่อนรักของเขา บอกว่า Lil Tim ช่วงนี้โหดจังเลยว่ะสงสัย Lil Tim จะเป็นคนทำอีกแล้ว นอกจากนั้นเทคาชิ 6ix9ine ของเราก็ได้โพสต์อีกว่าเอ้าไหน Lil Reese บอกว่า Lil Reese เนี่ยจะไปยิงฟอร์เวอร์รอนโดไงคนที่ฆ่าคิงวอนที่ชิคาโกใช่ไหมไง Lil Reese ดันโดนมายิงซะก่อนซะได้ พอพูดเสร็จแล้วก็ยังแท็ก Lil Durk ไปอีกฮะ Lil Durk เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรุ่นน้องลูกน้องที่ Lil Reese เนี่ยคุมหัวให้สมัยที่อยู่ในชิคาโกนะ 6ix9ine ก็แท็ก Lil Durk ไปแล้วก็บอก Lil Durk ว่าโหเอ้ย Lil Durk มึงช่วยซื้อรถให้ลูกพี่มึงทีเถอะวะทุกคนก็ได้รับเสียงฮากันไปฮะพร้อมทั้งมีคนที่ออกมาบอกว่าการที่เขาจะคอมเมนต์ในเรื่องของ King Von พูดถึง Lil Tim มันก็คงจะดูไม่ดีเท่าไหร่นัก แต่ก็มีหลายๆคนที่ออกมาบอกว่าคิดถึงฮะ 6ix9ine หายไปไหนมา การกวนตีนอย่างนี้แหละ ที่เป็นเรื่องที่ตลกดีของ 6ix9ine นะ งานนี้ก็เลยเป็นกำลังใจให้มั้ง เป็นกำลังใจให้ 6ix9ine ฮะ ไปโพสต์ต่อใน Story IG ฮะ 6ix9ine ได้บอกไว้ว่า 6ix9ine Curse มีอยู่จริงนะคำสาปของ 6ix9ine มีอยู่จริง ใครที่เล่นกับ 6ix9ine เนี่ยต้องโดนฆ่าตายกันไปทุกคนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอ rest in peace ให้แรปเปอร์ทุกคนที่อยู่บนสวงสวรรค์ท่อนนี้ดูจะมีการกวนตีนนิดนึงนะฮะที่บอกว่าแรปเปอร์อยู่บนสวงสวรรค์เนี่ยถ้าเกิดว่าทำเลวไว้ขนาดนี้ผมพูดได้ว่าแรปเปอร์หลายๆคนที่ตายไปเนี่ยน่าจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์อย่างแน่นอนฮะหลังจากนั้นฮะเทคาชิ 6ix9ine ของเราก็ได้โพสต์ไว้อีกว่าทุกๆคนช่วยกัน pray หรือว่าช่วยกันสวดมนต์ให้กับ Lil Reese หรือ Lil Reese ด้วยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาได้ไปขโมยรถผิดคนซะแล้วอะโดนยิงยับเลย ก่อนที่ 6ix9ine ของเราฮะจะจบโจ๊กจบการ troll ของเขาโดยการเปิดรับบริจาคทั้งหมด 60,000 บาทฮะเปิดเพจบริจาคที่ให้คนเข้าไปบริจาคเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อรถให้ Lil Reese นั่นเองฮะโอ้โหงานนี้บอกได้เลยว่า 6ix9ine ของเราปั่นป่วนเละเทะคนออกมาเฮฮากันมากมายฮะแต่ไงก็ตามงานนี้เนี่ยก็ทำให้ 6ix9ine และ DJ Akademiks ฮะได้เข้าไปคุยกันในไลฟ์ถึงเรื่องที่ว่าทำไม 6ix9ine ถึงหายไปจากโลกอินเทอร์เน็ตในสมัยนี้ 6ix9ine เนี่ยได้บอกไว้ว่าช่วงนี้เขารู้สึกว่าแรปเปอร์ส่วนใหญ่นี่ไม่ real ทั้งนั้นเลย มีแต่คนพูดถึงเรื่องยิงกันขายยาแต่ไม่มีใครทำทั้งนั้นอ่ะไม่มีใคร real เท่าเขาหรอกเขาบอกว่าเขายิงเขาก็ยิงจริงเขาแหละไอ้ DJ Akademiks ก็เลยถามว่ามึงเนี่ยนะยิงจริง แล้วถ้าเกิดว่ามีคนถามว่าที่มึงพูดในเพลงก็ไม่จริงเหมือนกันจะทำไง งานนี้ฮะเทคาชิ 6ix9ine ของเขาก็ได้ร้องเพลงในท่อนท่อนหนึ่งของเพลงของเขาน่าจะเป็นเพลงใหม่หรือเพลงเก่าเนี่ยแหละเขาพูดถึงท่อนที่เขายิงคนนู่นนี่นี่นั่นแล้วทุกคนก็เงียบไปฮะทำหน้าเหวอเหวอเพราะทุกคนน่าจะรู้อยู่ว่าเทคาชิ 6ix9ine ของเราไม่ได้ยิงคนจริงๆอย่างแน่นอนฮะอ่ะหลังจากนั้นนะ 6ix9ine ของเราก็ได้พูดไปถึงว่าที่เขาไม่ได้อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตที่เขาไม่ได้ออกมา troll แล้วเนี่ยเพราะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อฮะถ้าเกิดว่าโลกอินเทอร์เน็ตไม่มีเขาเนี่ยมันก็คงจะไม่มีความสุข Instagram ที่ไม่มี 6ix9ine เนี่ยก็คือ Instagram ที่น่าเบื่อดูได้เลยหลังจากที่เขาไม่อยู่เนี่ยทุกอย่างมันก็น่าเบื่อไปซะหมด เพราะฉะนั้นงานนี้ฮะเราก็ได้รู้เหตุผลและ 6ix9ine ก็ได้ออกมาบอกเหตุผลว่าทุกวันนี้เนี่ยที่เขาไม่ได้ออกมาเล่นโซเชียลมากนะเพราะเขาเบื่อฮะเขารู้สึกว่าทุกอย่างน่าเบื่อและแรปเปอร์ที่เป็นแรปเปอร์ในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อย real กันสักเท่าไหร่ เพื่อนๆรู้สึกยังไงกับเรื่องที่ 6ix9ine เนี่ยออกมา troll หรือออกมากวนตีน Lil Reese ที่โดนยิง หรือว่าเรื่องที่เขาได้พูดถึงสาเหตุที่เขาเนี่ยหลบหลบหายหายไปจากวงการในช่วงนี้ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.